วันนี้เราพาทุกคนมาเที่ยวเกาะช้างเลี้ยวขวาอีกครั้งค่ะ เราพามาเปิดประสบการณ์ความประทับใจใหม่ๆที่นี่ค่ะ เขานอกโฮมสเตย์
สวยมาก ใหม่เอี่ยมนะ แทบจะแช่เท้าลงไปในน้ำได้เลยนะคะ นี่เป็นชุดอาหารสำหรับบ้านของเราอะมื้อเย็น บรรยากาศ <laughs> เย็นสบาย มีเรือส่วนตัว หมึกตัวใหญ่มากทุกคน โอ้โห ตัวอะไร น่าจะโฉมปะอุ้ยกระพงเหรอ เฮ้ยหน้าตาเหมือนกระพงเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มอไซค์เปล่า
อุ้ยอุ้ย เกี่ยวมอไซค์แค่ครึ่งวันนะได้โฉมตัวเลอะแล้ว เดี๋ยวไปซาซิมิกินกัน ที่เกาะช้างสนุกมากค่ะ โคตรมันเลยดูดิ ได้ทั้งหมึกได้ทั้งปลาเพียบเลยนะคะ
ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามเลยนะคะ แล้วเราออกเดินทางไปเที่ยวเกาะช้างกันค่ะ การเดินทางเนี่ยก็ไม่ใช่ใกล้ๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเลือกที่ที่ดีจริงๆ เราเลือกที่นี่อีกครั้งค่ะ เขานอกโฮมสเตย์
ห้องใหม่บรรยากาศดี ห้องนี้พักได้5ท่านนะคะ สวยมาก ใหม่เอี่ยมนะ อยู่ติดน้ำแบบนี้นะคะ แทบจะแช่เท้าลงไปในน้ำได้เลยนะคะ ห้องน้ำนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะ นอกนั้นนะคะ ก็ยังมีห้อง เล็กสำหรับ2ท่านนะ ใครมาเป็นคู่ก็สามารถนอนห้องเล็กนี้ได้ เรารีวิวเอาไว้คลิปที่แล้วนะคะ ก็ไปดูห้องกันได้เลย
แต่ถ้าเพื่อนๆอยากมาเป็นหมู่คณะนะคะ มีทั้งทีวีตู้เย็นนะคะ แนะนำเป็นบ้านหลังใหญ่ค่ะ มี3หลังด้วยกัน บ้านหลังใหญ่จะสะดวกสบายอยู่ใกล้กับลานจอดรถนะคะ มีบริเวณห้องกว้างๆ มีเครื่องทำน้ำอุ่น ตู้เย็น และมีโทรทัศน์ให้ทุกบ้านด้วยนะคะ บางหลังมีด้านบนด้วยอีก1ตัวค่ะ ห้องน้ำจะเหมือนกันหมดนะคะ กว้างมีเครื่องทำน้ำอุ่นและสะอาดมากๆค่ะ
ระเบียงด้านบนกว้างๆแบบนี้ และข้างบน ยังทำเตียงไม่เสร็จ จะเป็นห้องใหญ่โล่งๆแบบนี้นะคะ พักได้ ประมาณ 6-7 ท่านเลยนะคะข้างบน
ที่เขานอกโฮมสเตย์ by คุณป้อมเนี่ย บรรยากาศดี วิวสวย อาหารอร่อยมากทุกคน และที่นี่นะคะ เป็นที่พักพร้อมอาหารค่ะ ไม่ต้องไปคิดเลยว่าเช้ากลางวันเย็นจะไปทานที่ไหน สามารถซื้อแพ็กเกจรวมที่พักได้เลย ราคาก็ไม่แพงเลยนะคะ สำหรับอาหารเช้านะคะ แต่ละวันมีทั้งข้าวผัด ข้าวต้ม ผัดซีอิ๊วแล้วแต่วันนะ สำหรับอาหารเที่ยงนะ โอ้กะเพราปลาหมึกรสชาติอร่อยมาก โดยเฉพาะ ต้มส้มปลากระบอก เนื้อปลากระบอกสดมาก รสชาติเข้มข้น มันเป็นของดีของเกาะช้างจริงๆค่ะ
คือเซตอาหารสำหรับบ้านของเรานะคะ เป็น2ชุดนะคะ ปูเมื่อตอนกลางวันยังเป็นๆอยู่เลย ปูนี่ ตัวหนักๆแน่นๆนะคะ ยำทะเลค่ะ มีหอย มีหมึก กุ้งแช่น้ำปลาค่ะ ปลากระพงแช่น้ำปลา
รับรองค่ะว่ากินอิ่มอิ่มจุกจุกทุกมื้อสายบุฟเฟ่ของเรายังร้องเลยนะคะ รับรองความประทับใจค่ะ ที่นี่นอกจากอาหารอร่อยแล้วก็ยังมีกิจกรรมต่างๆให้ทำได้ทั้งวันนะคะ
เมื่อกี้ได้ยินข่าวมา
ทั้งพายคายักแล้วก็ตกปลาตกหมึก
แอบขอดูหมึกหน่อยได้ไหมคะ อ๋อ หู ตัวเบ้อเร่อเลย มีไซส์นะ สุดยอดเลยค่ะ ขนาดร้อนๆนะคะเนี่ย โอ้ยสละหรือว่าโฉง มันต้องมาสิ มันต้องมา ผลงาน FC เราก็ดีใจค่ะ รับรองว่า ตามโบมาหมาแน่นอน นี่ โอ้โห ตัวอะไร อุ้ยกระพงเหรอ เฮ้ย หน้าตาเหมือนกระพงเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย เอ๊ะ ปลาอะไรวะ กระต่ายขูด อ๋อ อันนี้ใช้เหยื่ออะไรเอ่ย
เป็น jig ครับ
โอ้
slow เป็น slow
slow jig บรรยากาศเขานอกโฮมสเตย์ยามเย็นค่ะ ไฟสะพานของที่นี่นะคะ ค่อนข้างสว่างเลยทีเดียว คือถ้ามีหมึกก็น่าจะเห็นตัว แต่วันนี้ไม่มีหมึกเลย พรุ่งนี้เราออกเรือไปหาหมึกหาปลานะคะ
ที่นี่บรรยากาศดีเหมาะกับการกินกินนอนนอนอยู่กับที่มากค่ะ แต่เราไม่นะคะ เดี๋ยวเราจะออกไปตกปลากัน
วันนี้เรือของเรามาแล้วนะคะ ไต่จุ๊บนะคะ ยอดฝีมือแห่งเกาะช้าง แต่ว่าไต่บอกว่าตกล้างผ่านไปหมดแล้ว ไม่น่าเหลือถึงเราเท่าไหร่ สายแรกแล้วนะคะ จะหมานไหม ลองติดตามชม ไต่ได้แล้วนะคะ ไต่ได้แล้วนะคะ โหทำไมเราตีไม่ได้วะ หู หู หูประมาณคืบหนึ่งได้อ่ะ ดีใจจังตัวแรกมาแล้วนะคะ เฮ้ย พี่หมีได้ตัวแรกในชีวิตแล้ว ข้างไต่อะมีคู่อยู่ โห ใหญ่มาก ใหญ่มาก อือหือ อือหือ มันอย่ามาพ่นใส่หน้าฉันนะ <laughs> โอ้โห เปิด บอยมาแล้วนะคะ อุ้ยอุ้ย มามา โอเค ต้นไม้ปะ โห หินหิน หินหิน มือเหรอ หินหิน <laughs> มาอีกแล้วนะคะ ปลาปลาเอาขึ้นมา ปล่อย เอาปล่อยปล่อย หมึกหรือปลาวะ ดิ้น
ปลาเริ่มอย่างเงี้ย
เฮ้ยดึงไม่ค่อยมา
ตั้งคันดิตั้งคันเดี๋ยวขาด ตามตัวนึง
ตาม สามตัว
สี่ตัวเลย
มามามา มา
เร็วเร็วเร็วช่วยกันตก
ช่วยกันตกแล้ว
เอา นี่ได้เหรอนี่ไง
โอ้ยโอ้ยไต่ก็ได้ ไวมากไวมาก
เอาไปไป
ตามมา3ตัวนะเอาให้ได้ เดี๋ยวไปเรียกมาให้
นี่ได้มาเลยนี่
โอ้ยใครได้
พี่หมี
พี่หมีได้อีกตัวหนึ่งวะ หลุมนี้ตามมา3คุ้มมากคุ้มมาก
ก็ยังต้องต่อช็อกโกแลตต่อไป
<laughs> คันนี้มันดีจริงๆเลยอ่ะ คันนี้เหรอ เฮ้ยมันมีตัวตามโบอ่ะ
มีตาม
ปลาหรือหมึกวะ มันยังตามอีกตัวหนึ่งนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าเพิ่งไป
ได้แล้วได้แล้ว
ใครเบรกออกหน่อย ใช่ใช่ใช่ <laughs> หนวดจะขาดหมดนะคะไต่บอก จูนนิดนึงจูนนิดนึง มาเรื่อยๆเลยค่ะ เยี่ยมเยี่ยม
ตีไป
เฮ้ยโทษโทษโทษบอย
ดีครับ
บอยได้แล้วบอยได้แล้ว
เอามาตีลงไปเลย
นี่ตีที่เดิมเลย
ไม่ต้องถามนะว่าจะช่วยไหม ล็อกยังไม่เสร็จเลย
<laughs> ไม่ต้องต่อได้ไหม โอ้โหมาเรื่อยๆเลยอ่ะใหม่นี้
โอ้ตีที่เดิมเลย
มาแล้ว
ที่สะอาดไม่ได้เลย
มาแล้วมาแล้วไต่มาแล้ว
มายกเลย
งานด่วนงานด่วน ปลาตัวแรก หรือเปล่า อ๋อ เก่าน้อย โอ้ไซส์เดียวปล่อยนะคะ
โอ้ยโบตกเหยื่อสดเหรอ
ใช่ใช่ใช่ มีกุ้งอยู่ ออกมาละ ปลามาละ <laughs> ปลา ตอนแรกนึกว่าเข้าหิน เก๋าแหละ เออ นี่ไซส์นี้อย่าเพิ่งหลุดนะ อ๋อโมโมโม เอออย่าเพิ่งหลุด เฮ้ยของบอลอะไรไม่รู้ตัวเบลเลอร์เลย กุดหรือเปล่า เฮ้ยระวังนะ สายเล็กเหรอหุยวิ่งมากเลยอะโฉมปะวะ โหย โหย เอาอยู่ไหมเอาอยู่ไหม เฮ้ยบอยดึงนานมาก
มึงกัดทุกสิ่งทุกอย่าง
โหย
ไปอีกแล้ว
โฉมมาแล้วนะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวหลุด โอ้โห โคตรหล่อบอย แค่ครึ่งวันนะได้โฉมตัวเบลเลอร์แล้ว เดี๋ยวไปซาซิมิกินกัน สุดยอดชมน้องบอยนะคะ ปลาอะไรปลาอะไรทำไมมันดึงแรง อาจจะเป็นสีขนก็ได้นะ เฮ้ย ไอญี่ปุ่นเหลืองเหลืองญี่ปุ่นมาแล้วค่ะ เย้ โอ๊ย ญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นมีไซส์ <laughs> นี่ กินตุกไม้ รีบเปลี่ยนกันเร็วๆ ใต้เรือเลยมีฝูงอยู่ ดึงแรงสนุกดี เป็น โอ้โห ไซส์เดียวกัน
ตัวอย่างนี้รับยาก
<laughs> เฮ้ย มาอีกแล้วเหรอ มาอีกแล้วค่ะ หลุดปะวะ ไซส์เล็กหน่อย ลงปุ๊บกินปั๊บ นี่ อยู่ปะวะ ตัวเล็ก โอ้โห
พอมันเริ่มเก่ง
กินทุกไม้เลยจ้ะ ตัวละ100โอ๊ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย ลงปุ๊บมันกินเลยนะคะอุ้ย ไม่หลุดนะ อย่าหลุดนะ ใช้เบ็ดใหญ่ด้วยนะเนี่ย แหม ดึงสนุกดีนะ นี่มันเป็นน้องๆอีคุดเลยเนี่ย นี่ เยอะสุดเริ่มจะอดตายแล้วตอนนี้ หนอนเริ่มมา เฮ้ย ติดเหรอ ติดได้ไง นี่ โอ้ย คุณหมาน ควงมา มันดับทุกทีเลย เอ๊ะ
คือตอนนี้วุ่นไปหมดปลดปลาบ้างเปลี่ยนแบบไม่รู้จะทำอะไรก่อนเลยตอนนี้
นี่ เอาให้ได้นะเมื่อกี้ดึงลั่นเลยนะคะ อะไรโอ้ยดึงแรงนะคะ ปลาอะไร มาแล้วเหลืองใหญ่ ญี่ปุ่น พอเปลี่ยนปุ๊บโอ้ยตัวใหญ่มาก ไซจานนะนี่ ตัวเล็กหน่อยไม่วิ่งเลยฮะ เฮ้ย ทำไมเนี่ยเขาตกกันไปหมดเหรอเหลือแต่ไซส์เนี้ยปล่อยไป30 รอบแล้ว โอ้ใครมาตกปลาไซส์นี้ก็ปล่อยไปนะคะให้น้องไปโตต่อนะคะโอ้
เฮ้ยโอ้ยเก๋าสวย
โหย อุ้ยไหน มาดูหน้าหน่อยสิ ตกปลายังไงอ่ะนี่
มอไซค์เปล่า
อุ้ย อุ้ย เกี่ยวมอไซค์ เฮ้ยสีขนปะวะ ใจเย็น
ใหญ่ใหญ่ เอาแล้ว
ไอ้ สีขนใหญ่ปะวะ หมดแรงแล้ว ขึ้นมา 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 เปีย
เปี้ยเปี้ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้ย โอ้ยใช้กำเหรอ เปียคืออะไรเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนคนละอย่าง
เจ๊คือส่งงามครับ
เอ้ย โห
โอ้ย
โอ้ย นี่ไอเปียก็มาจ้าดึงสนุกมาก
เจ๊สมใช่เนี่ย
นึกว่าลากมอไซค์ขึ้นมา หมายเขาดีจริงๆนะคะ
ตอนนี้ไม่มี
มาทั้งสละมาทั้งไอเปีย โอ้ นี่ก็คือไอเปียเหมือนกันปะ
โอ้โห
อย่าลงรูนะอย่าลงรูอย่าลงรู อย่าลงรู PE 2กลัวมันลงรูเว้ย
ไม่ลงรู้หรอกถ้ามันเป็นปลากลางน้ำอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน มา
เยอะ
ตัวเลย ตัวอะไร
ติดกัน
อ๋อติดกันเหรอ
เตี้ย แล้วข้างล่างมีอะไรมาอีกตัวไหมวะไอ้เหี้ยสองตัวเลย
ฮะ
สองตัวเลย
<laughs> สองตัวปลาทู ใครบอกจะทำ โอ้ย
ว้า
อ๋อตัวล่างมันเป็น ไอเบ็ดเล็ก
ว้า
<laughs> มันกินจิกมันกินจิกยัง อย่าเพิ่งยังเพิ่งหมดกอง มีอยู่ สีขน สีขน เล็กๆ แล้วเราก็กลับมาถึงที่เขานอกโฮมสเตย์แล้วจ้า โอ้ย ตกปลาตกหมึกที่เกาะช้างสนุกมากค่ะโคตรมันเลยดูดิได้ทั้งหมึกได้ทั้งปลาเพียบเลยนะคะ
เป็นประสบการณ์การออกเรือตกปลาตกหมึกที่เกาะช้างครั้งแรกนะโคตรสนุกเลยแล้ว SLJ นี่อย่างติดใจเลยขอบคุณเพื่อนๆทีมงานนะคะ ใครมีประสบการณ์ที่เกาะช้างเขียนมาบอกกันบ้างนะคะ
กระพงของฉัน เมื่อกี้มีกระพงขึ้นกระโดดเลยนะคะถ่ายไม่ทันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปลองตกหมึกพายคายักไปตกหมึกดู เดี๋ยวเรือหมดรีบไปก่อน นี่คือมุมมองจากเรือนะคะโอ้บรรยากาศดีมากทุกคน
หมดเลย
บรรยากาศ <laughs> เย็นสบายมีเรือส่วนตัว <laughs> ไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วยนะคะกูจะพายทั้งวันก็ได้ แต่จะได้หมึกไหมไม่รู้ตอนนี้ก็ยังเงียบอยู่นะจ๊ะ ก็ ลองดูขำๆอุ้ยอุ้ยหล่น ทำไงวะหลุดแล้วปล่อยลงไปใหม่
ใช่ไหม
ใช่ใช่หมึก ดึกดึง
อ้าว
โอ้ยหลุดนะเสียดายเอากินไอ้นั่นมัน ง้างอยู่
ซ้ำมันเลย
เป็นหาดสวรรค์หาดลับของสองเรา <laughs> มานั่งจูจีก็ได้นะคะบรรยากาศแบบ ไม่มีใคร ใสๆเริ่มมีคลื่นลมนะคะเดี๋ยวเรากลับกันดีกว่าค่ะเดี๋ยวจะ ไม่ไหว เขานอกโฮมสเตย์คุณป้อมนะคะมีแพ็กเกจแบบ3 วัน 2 คืน 2 วัน 1 คืน แล้วก็ มีกิจกรรมต่างๆนะตามนี้เลย แต่ถ้าติดตามเพจนะคะจะมีราคาโปรโมชั่นเรื่อยๆนะลองติดตามดูนะคะหรือโทรสอบถามเบอร์นี้ก็ได้นะ
คุณป้อมน่ารักและดูแลดีมากๆค่ะ ลองมาพักผ่อนที่นี่ดูค่ะ กดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ